สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รักทุกคนนะคะ วันนี้สุนีก็เดินทางมาที่บริษัทท๊อปอัพทูริสนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศของบริษัทด้านล่าง สุนีก็ได้เดินทางมาพบผู้ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านเป็นใครมาจากไหนนะทำไมถึงเดินทางมาที่นี่ แล้วทำไมถึงตัดสินใจสำเร็จได้ง่ายขนาดนี้ค่ะพี่สิค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อศรีพัชชานะคะ อยู่ที่เพชรบุรีนะคะ เดิมมันก็ทำงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลที่เพชรบุรีนะคะ แล้วก็นะคะที่เข้ามาที่ Top Up Tourist ช่วงแรกเลยเพียงแค่ว่าต้องการจะมาประหยัดค่าโทรศัพท์เองนะคะ แต่พอเราทราบว่ามีรายได้เข้าบ้านอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็เลยตัดสินใจสำเร็จที่ Top Up Tourist นะคะ เพราะว่ามันง่ายนะคะ มันสั้นง่ายสบายรวยนะคะ เพราะเรามีเพื่อนเยอะ แล้วเราก็ช่วยเพื่อนนะคะ ให้มาเข้าโครงการการใช้โทรศัพท์ด้วยกันนะคะนะคะ ก็พอช่วยเพื่อนให้เขามาประหยัดเราก็มีรายได้นะคะ รายได้เข้าทุกเช้าเลยนะคะทำให้ชีวิตของเรานะดีขึ้นนะคะ ครอบครัวเรานี่รอดนะคะ ก็บอกเลยว่าครอบครัวของเรารอดจาก Top Up Tourist จริงๆนะคะ ก็ขอเชิญเชิญนะคะ ให้มาพบกันที่บริษัท Top Up Tourist นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานดรสารวัตรไพศาลสารวัตรนะคะ แล้วก็บอสลุงนะคะ ที่ได้ก่อตั้งแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะคะ ที่ดีของสำหรับคนไทยเลยนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มนี้ดีที่สุดในโลกเลยนะคะเพียงเป็นสมาชิกครั้งเดียวตลอดไปนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณโค้ชพี่สีมากๆเลยนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ท่านก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ท่านยังทำงานประจำอยู่นะคะ เป็นพยาบาล
พยาบาลอยู่นะคะเป็นลูกจ้างรัฐบาลนะคะ
อ่า อ่าแต่มาที่นี่นะคะ ท่านมีเงินแสนนะพี่น้องนะแล้ววันนี้ท่านก็อยู่ตำแหน่ง
ใช่ค่ะนะคะ
Blue Daimond
แอมมอรายได้หนึ่งแสนติดต่อกันหกเดือน
ใช่
แล้วก็ตอนนี้รับต่อเนื่องนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะวันนี้ที่ได้มากระทบไหล่ผู้ที่สำเร็จแล้วจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละบริษัทของเราเป็นอะไรที่น่ารักนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศดีๆ สัมผัสคนสำเร็จด้วยตัวของท่านเองนะคะ ว่าที่นี่ทำง่ายแค่ไหนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนที่อยากจะเดินทางเข้ามานะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ